สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของครูอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเขียนแบบด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ โปรแกรมที่เราใช้ก็คือโปรแกรม SolidWorks นะครับ วันนี้เราจะเขียนชิ้นงานชิ้นนี้กันนะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ใบงานของเราก็อยู่ฝั่งซ้ายมืออ้าวใบงานเคลื่อนนะครับใบงานเคลื่อนใบงานเคลื่อนเดี๋ยวเฮ้ยไปไหนละอ่าโอเคมาแล้วนะครับ นี่คือใบงานของเรานะครับ ที่เราจะทำกันวันนี้นะครับ ซึ่งก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ รูปแบบแบบนี้กันนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เราก็ไปที่ไฟล์แล้วก็ new นะครับ แล้วเลือกไปที่ part คลิกโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับใบงานของเรานะครับ หน่วยของเราวันนี้นะครับจะเป็นมิลลิเมตรนะครับ เราก็มาดูหน่วยนะครับที่เราใช้สำหรับโปรแกรม SolidWorks ของเรานะครับ ก็คือหน่วยเป็นมิลลิเมตรต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ แล้วก็ต้องเช็คทุกครั้งนะครับว่าหน่วยที่ใช้ตอนเราเปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นหน่วยอะไรนะครับ เป็นนิ้วเป็นมิลลิเมตร เป็นเซนติเมตร หรือเป็นเมตรนะครับ เสร็จแล้วเมื่อได้เรียบร้อยนะครับ เราก็มาเลือก plane กันครับ เราก็เลือกไปที่ Front Plane นะครับ คลิก Front Plane นะครับ ไปที่ Sketch แล้วก็ Create Sketch นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็สร้างเส้นลายขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับ อ่านี่จะเป็นเส้นตั้งฉากนะครับ ที่เป็นเส้น center ของชิ้นงานของเรานะครับ เราก็เลือกไปที่ลายนะครับ แล้วก็เอาไว้อยู่ตรงแกนอ้างอิงตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็คลิกลายนะครับ เคลื่อนลงมาหาจุดตรงกลางนะคลิกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลื่อนเส้นลายออกมาเป็นเส้นตั้งฉากนะครับ แล้วก็คลิกนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ select นะครับ เราก็จะได้เส้นลายที่ทำมุมฉากกันนะครับ เสร็จแล้วก็ Smart Dimension นะครับ ให้ขนาดความยาวนะครับ เส้นนี้นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตรนะครับ เส้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตรนะครับ แก้ไขเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เส้นโค้งตรงนี้นะครับ จะมีรัศมีเท่ากับ หกสิบมิลลิเมตร เราก็เลือกใช้ตัวนี้ไปเลยนะครับคำสั่ง Sketch Fillet นะครับ ก็คลิกไปที่ Sketch Fillet แล้วก็เปลี่ยน Fillet Parameter นะครับ เป็น หกสิบ มิล แล้วก็กด Enter หนึ่งครั้งนะครับที่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วเราก็เลื่อนเมาส์มาคลิกที่มุมได้เลยนะครับ ก็จะโชว์เส้นนะครับ ขึ้นมาเป็นเส้นสีส้มนะครับ คือเส้นลายที่เราจะสร้างขึ้นจากตัว Sketch Fillet ตรงนี้นะครับ ก็คลิกนะครับ แล้วก็เครื่องหมายถูกนะครับนะครับ เราก็จะได้เส้น ศูนย์กลางของชิ้นงานของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ exit sketch นะครับ พอ exit sketch เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เปลี่ยน view ให้เป็น สาม มิตินะครับ นะครับเป็น view สาม มิติ เสร็จแล้วทีนี้นะครับเราจะมาสร้าง plane นะครับ สร้าง plane ขึ้นมาใหม่นะครับ ที่ปลายของเส้นสเก็ตที่เราสร้างขึ้นมานี้นะครับ เราก็เลือกไปที่ Feature นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Reference Geometry นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Plane นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็คลิกไปที่จุดปลายของเส้นลายที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกไปที่เส้นอีกหนึ่งครั้ง นะครับ plane ของเราก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ ตามที่เราต้องการนะครับ อยากให้ลูกศรชี้ไปด้านในแล้วก็กดเครื่องหมายถูกที่คำว่า flip normal นะครับ ก็จะชี้เข้าไปด้านในนะครับ ด้านในด้านนอกก็มีค่าเท่ากันนะครับ ก็เครื่องหมายถูกนะครับ เราก็จะได้ plane ขึ้นมานะครับหนึ่ง plane นะครับ นี่คือ plane ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ปกติก็จะมีแค่ front top right นะครับอันนี้เป็น plane หนึ่งนะครับ เป็น plane ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ เสร็จแล้ว ตอนนี้เราเลือกอยู่ที่ plane หนึ่งถูกไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ sketch นะครับ แล้วก็ create sketch นะครับ เสร็จแล้วก็เปลี่ยน view นะครับ ให้เป็น normal นะครับ หรือ สอง มิตินะครับ ก็จะอยู่ในรูปของ สอง มิตินะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็สร้างวงกลมขึ้นมา หนึ่ง วงนะครับ diameter เจ็ดสิบสองมิลลิเมตรนะครับ ก็เลือกไปที่ circle นะครับ ก็คลิกที่จุดอ้างอิงได้เลยนะครับ คลิกวางวงกลมขึ้นมา หนึ่ง วงนะครับ แล้วก็ใช้ Smart Dimension นะครับ ให้ขนาดความโตของวงกลมวงนี้ก็คือ เจ็ดสิบสอง มิลนะครับ เจ็ดสิบสอง Enter หนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะได้วงกลมขึ้นมาเป็นเสร็จ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด exit sketch นะครับ แล้วก็เปลี่ยน view นะครับให้เป็น isometric นะครับ ก็จะเห็นเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่คำสั่ง feature นะครับ เมนู feature นะครับ แล้วเลือกไปที่คำว่า sweep นะครับ คือเราจะ extrude สเก็ตวงกลมเนี้ยนะ sweep ขอโทษทีนะครับ sweep ให้วิ่งตามเส้นลายที่เราสร้างขึ้นมาในครั้งแรกนะครับ เราก็เลือกไปที่ sweep นะครับ sweep boss base นะครับ เสร็จแล้วตอนนี้เราเลือกตัวสเก็ตวงกลมอยู่นะครับ เรามีหน้าที่แค่คลิกเส้นที่ต้องการให้วงกลมตัวนี้วิ่งไปตามเส้นนี้นะครับ ก็คลิกไปที่เส้นเลย นะครับ วงกลมก็จะวิ่งนะครับนะครับ มีชิ้นงานขึ้นมานะครับ ตามเส้นที่เราเลือกนะครับ เสร็จแล้วก็เครื่องหมายถูกนะครับ อ่าเราก็จะได้ชิ้นงานขึ้นมานะครับนะครับ เป็นรูปร่างตามใบงานของเราเลยนะครับ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะมาทำนะครับ แผ่นประกบที่ปลายทั้งสองด้านของอชิ้นงานของเรานะครับ เราก็เลือกไปที่ตัว ผิวหน้าด้านล่างนะครับของชิ้นงานของเราตรงนี้เลยนะครับ คลิกไปที่ผิวหน้านะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Sketch Create Sketch นะครับ แล้วก็เปลี่ยน View นะครับ ให้เป็น สอง มิตินะครับ Normal to นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูนะครับ พื้นที่หน้าตัดตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นรูปลักษณะตามนี้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องหาจุดนะครับที่จะวางวงกลมนะครับ ทั้งด้านขวาและซ้ายนะครับ ซึ่งความยาวของมันก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ เราจะสร้างนะครับโดยใช้ตัว Center Line ขึ้นมานะครับ คลิกเลือกลายแล้วก็เลือกคำสั่ง Center Line ขึ้นมาครับ คลิก Center Line นะครับ เราก็ใช้เมาส์นะครับ คลิกนะครับ ลากผ่านตรงกลางของวงกลมของเราเลยนะครับ ลากผ่านเลย แล้วก็คลิกวาง คลิกขวานะครับ แล้วก็ select นะครับอ่านะครับ ความยาวของเส้น center line ตรงนี้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ เราก็ smart dimension นะครับ คลิก center line ให้ขนาดครับ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ เสร็จแล้วนะครับ สังเกตนะครับว่าเส้น center line ของเรามันจะไม่อยู่ตรงกลางของของแกนถูกไหมฮะ เราก็ให้ขนาดนะครับ จุดปลายข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะครับ คลิกไปที่จุดปลายของเส้น center line นะครับ แล้วก็เลือกที่จุดอ้างอิงของแกนนะครับ คลิกเลือกนะครับ ความยาวของเส้นก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ครึ่งหนึ่งก็คือ หกสิบมิลลิเมตรก็ใส่เข้าไปนะครับนะครับ เส้นลายของเราก็จะกลับมาเส้น center line ก็จะอยู่ตรงกลางของวงกลม ตรงกลางแกนอ้างอิงด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็สร้างวงกลมนะครับ ที่จุดปลายทั้งสองฝั่งนะครับ ก็คลิกเลยครับวงกลมนะครับ คลิกที่จุดปลายรูปที่หนึ่งคลิกวงกลมรูปที่สองนะครับแล้วให้ขนาดครับ วงกลมวงนี้ diameter นะครับ สี่สิบมิลลิเมตรนะครับสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ สี่สิบมิลลิเมตรนะครับ เสร็จแล้วอ่าวงกลมตรงกลางเห็นไหมฮะในวงกลมตรงกลางก็คือรัศมี สี่สิบสอง มิล diameter ก็กลายเป็น แปดสิบสี่ มิลนะครับ ก็คลิกวงกลมนะครับ คลิกจุดศูนย์กลางนะครับ กางวงกลมออกมานะครับ แล้วก็ให้ขนาดครับ Smart Dimension นะครับ ก็คลิกเลือกวงกลมวงนี้นะครับ diameter ก็คือ แปดสิบสี่ พิมพ์เข้าไปครับ Enter หนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะได้วงกลมทั้งหมด สาม วงนะครับที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ก็คือ สี่สิบมิลลิเมตร แปดสิบสี่มิลลิเมตร แล้วก็ สี่สิบ มิลนะครับ ซึ่งเราก็จะสร้างเส้นลายนะครับ เพื่อเชื่อมโยงวงกลมนะครับ ก็เลือกไปที่ลายนะครับ คลิกไปที่ลายนะครับ เราจะไม่เลือกที่จุดตัดของ quadrant ของวงกลมนะครับ เราจะเลือกจุด tangent นะครับ tangent ก็คือเลยตัวจุดตัดของวงกลมหรือจุด quadrant เนี่ยนะครับ แต่ละ quadrant ของวงกลมเดี๋ยวเราจะไม่คลิกนะครับ เราจะคลิกเลยมาหน่อย เราก็คลิกนะครับ แล้วก็ลากมาแตะนะฮะ นี่แตะส่วนนี้นะนะครับ มันจะ tangent ของวงกลมให้นะครับ จะไม่แตะที่จุดตัดนะครับอ่าผมจะไม่แตะที่ตรงนี้นะนะครับ เราจะแตะที่ quadrant นะครับอ่าแตะที่ผิวพื้นที่ส่วนนี้แหละ ส่วนนี้ใกล้ๆประมาณนี้แล้วก็คลิกนะครับ คลิกขวา select นะครับ สังเกตนะครับ ถ้าเราคลิกถูกที่นะฮะมันก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาสอง สองตัวนะครับ สีเขียวๆขึ้นมานะครับ ตัวแรกก็คือตัวข้างล่างนี้ก็คือ tangent นะครับ ข้างบนนี้ก็คือตัว coincident นะครับ มันสัมผัสกัน แล้วก็มัน tangent ก็คืออจุดผิวสัมผัสของของวงกลมนั่นแหละนะครับ นี่ก็ ทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับ ไหมครับอ่ะผมทำให้ดูนะ ทีนี้ผมคลิกนี้คลิกเลย ไม่สนใจว่าจะ tangent ไม่ tangent นะครับ คลิกเลย อ่า แล้วก็คลิกขวา select อ่าไหมครับ แต่มันก็ขึ้นมาเห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาเชื่อมโยงให้เรานะครับเอามาดูฝั่งข้างล่างบ้างนะครับ ก็คลิก คลิก คลิกเหลือๆเลยกัน คลิกฝั่งนี้ นะครับ แล้วคลิกนี้ นะครับ คลิกขวา select เห็นไหมครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ทำอีกตัวหนึ่งนะครับ คลิกปุ๊บ นะครับ คลิกเลย คลิกขวาแล้ว select เห็นไหมครับ คือถ้าเราคลิกในจุดที่ tangent นะครับ ตัวโปรแกรมมันจะเชื่อมโยงให้เรานะครับ ให้ tangent และ coincident กันนะครับ สมมติว่าถ้าใครคลิกแล้วมันไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ผมจะลบทิ้งไป นะฮะจะลบทิ้งไปก่อน อ่า นะครับ มีบางคนนะครับ ถ้าคลิกแล้วมันไม่ขึ้นนะครับ มันไม่ขึ้น แสดงว่าจุดพิกัดตรงเนี้ย มันจะไม่อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง อย่างเช่นตัวนี้ นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมดึงกลับมานะครับ เห็นไหมมันจะเป็นแค่ coincident ตัวเดียวนะครับ เสร็จแล้วเราอยากจะทำให้มัน tangent กันนะครับ ในคลิปก่อนหน้านู้นก็มีนะครับ ผมทำให้ดูอยู่นะครับ เราก็เลือกไปที่เส้นนะครับ คลิกเลือกไปที่เส้นนะครับ แล้วก็กดปุ่มนะครับที่คีย์บอร์ดนะครับ กดปุ่ม Shift นะครับ ค้างไว้ แล้วก็เลือกวงกลมครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วก็ปล่อยเห็นไหมครับ สัญลักษณ์ tangent จะให้เราเลือกเพิ่มเข้าไปนะครับ เราก็คลิก tangent นะฮะ มันก็จะ จุดตัดก็จะเปลี่ยนนะครับ จากจุดอยู่ตรงประมาณนี้มาที่จุด tangent ให้เรานะครับ เราก็เลือกเครื่องหมายถูกนะครับ อ่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะ trim นะครับ เส้นที่เราไม่ต้องการออกให้ได้ตามใบงานของเรานะครับ เราก็ trim นะครับ เราก็ตัดครับ ตัด ตัดส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปนะครับ ตัดทิ้งเลย คลิกค้างลากผ่านนะครับ เส้นไหนต้องการตัดนะครับ คลิกค้างแล้วก็ลากผ่าน นะครับ ลากผ่าน อ่า เห็นไหม ตรงนี้ยังเหลือนะครับ เราต้องลบให้หมดนะครับ อ่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็สร้างวงกลมขึ้นมาเลยนะครับ วงกลม diameter ยี่สิบ มิลนะครับ ที่จุดปลายนี้นะครับ คลิกเลือกไปที่วงกลมนะครับ คลิกเลือกที่จุดปลายของเส้น center line นะครับสองฝั่ง นะครับ คลิกวางได้เลย แล้วก็ให้ขนาดนะครับ ให้ขนาด Smart Dimension นะครับ วงกลมตรงนี้ก็คือ ยี่สิบ มิล นะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมให้ขนาดได้ทั้งสองฝั่ง ต้องให้ขนาดทั้งสองฝั่งนะครับ อ่า นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ exit sketch นะครับ exit sketch นะครับ แล้วก็เปลี่ยน view นะครับ ให้เป็น isometric ครับ ก็จะได้เห็นออกมาเป็นดังรูปนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ extrude นะครับ ไปที่ feature นะครับ extrude อ่า extrude ออกด้านนอกถูกไหม เมื่อกี้เราใส่ความยาวทั้งหมดไว้แล้วนะครับ ฉะนั้นนะครับ ลูกศรต้องชี้เข้าด้านในนะครับ ในผิวของชิ้นงานของเรานะครับ ก็เปลี่ยนนะครับตัว reverse direction นะครับ ก็จะ ชี้เข้าไปด้านในนะครับ เสร็จแล้วก็เครื่องหมายถูกครับ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อด้านล่างเสร็จแล้วเราก็ทำด้านบนนะครับ เราก็คลิกไปที่ผิวได้เลยนะครับ คลิกที่ผิว คลิกเลือก Sketch นะครับ Create Sketch นะครับ แล้วก็เปลี่ยน View นะครับ ให้เป็น Normal to เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็ มาสร้างนะครับ เส้นตรงนี้กันนะครับ ผิวสเก็ตด้านบนกันนะครับ ก็เลือกเลยนะครับ ใช้เหมือนเดิมนะครับ Center Line นะครับ คลิก ลากผ่านครับ คลิก คลิกขวา Select นะครับ ให้ขนาดนะครับ Smart Dimension นะครับ ให้ขนาดก็ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตร อ๋อเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็มันยังไม่อยู่ตรงกลางนะครับ ก็ให้ขนาดที่จุดปลายของลายกับแกนอ้างอิงนะครับ แล้วก็คลิกวางนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หกสิบ มิลลิเมตร อ่านะฮะเราก็จะได้จุดที่จะสร้างวงกลมก็สร้างวงกลมขึ้นมาครับ สร้างทีเดียวสามวงเลยก็ได้นะหนึ่งวง ตรงกลางหนึ่งวงอ้าวเมาส์ผมไวไปนะครับท้ายอีกหนึ่งวงนะฮะเสร็จแล้วก็แก้ไขขนาดนะครับ แก้ไขขนาด วงนี้นะครับสี่สิบ อ่าวงนี้ คลิกให้โดนนะครับอ่าถ้าคลิกไม่โดนก็ขยายเข้าไป ขยายไปคลิกให้โดน เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ เอาติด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 จุดอยู่นะฮะคลิกขวาก่อน อ่า อี เอส ซี นะครับ อี เอส ซี ที่คีย์บอร์ดนะครับ กด อี เอส ซี ที่คีย์บอร์ดถ้ามันคลิกขวาไม่ไปนะครับพอเราเลือกจุดไปแล้ว อี เอส ซี เป็นหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้สิ่งที่เราเลือกเนี่ยมันหายไปนะครับ ก็ใส่ตรงนี้เป็น สี่สิบก่อนนะครับตรงกลางขยายเห็นนะครับ กึ๊บ คลิกออกมานะครับ ก็คลิกวางนะครับ ตรงนี้เป็น แปดสิบสี่ นะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็สร้างลายเชื่อมโยงวงกลมแต่ละวงครับ คลิกไปที่ลาย แต่ด้านหลังของวงกลมนะครับ คลิกเห็นไหมครับ มันจะขึ้นอัตโนมัติให้เรานะครับ ก็ คลิกไปที่ลายนะครับ คลิก แตะผิวด้านหลังวงกลมนะครับ นี่ส่วนนี้ที่เมาส์ผมคลิกเนี่ย คลิกขวา select อ่านะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ไม่ไม่ไม่ติดให้นะครับ ในเมื่อไม่ติดให้ เราก็เลือกครับ สร้างให้มันมี tangent ขึ้นมานะครับ ก็คลิกที่เส้น นะครับ กด Shift ที่คีย์บอร์ด คลิกไปที่วงกลมนะครับ แล้วก็เลือก tangent นะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ คลิกเลือก กดกด Shift คลิกเลือกเส้นที่ต้องการให้ tangent ก็ เลือก tangent จะเลือกตรงนี้ก็ได้ หรือจะมีไอคอนขึ้นมาตรงนี้ก็คลิกได้เหมือนกันนะครับตำแหน่งของ ตัวเส้นลายก็จะ ย้ายมานะครับ ทีนี้ก็ทำด้านล่างนะครับ ด้านล่างนี้เราจะ สะท้อนก็ได้นะครับ mirror นะครับ คลิกไปที่ mirror นะครับ แล้วก็คลิกเลือกเส้นที่ หนึ่ง เส้นที่สองนะครับ เราจะเลือก สอง เส้นนี้ให้มาอยู่ด้านล่างนะครับ ให้สะท้อนมานะครับ แล้วก็เลือกไปที่ mirror about นะครับ แกนที่อ้างอิงที่จะให้สะท้อนไปนั่นเองนะครับ แล้วก็คลิกนะครับ มันก็สะท้อนออกมาด้านล่าง ก็เครื่องหมายถูกครับ ทีนี้ก็ trim ครับ คลิกไปที่ trim ตัดเส้นที่ไม่ต้องการทิ้งไปครับ ตัดเลย คลิกเมาส์ค้างแล้วก็ลากผ่านเส้นที่ต้องการจะตัดนะครับ คลิกเมาส์ค้างนะครับ ลากผ่านเส้นที่ต้องการจะตัดเห็นไหมเส้นก็จะหายไปนะครับ เป็นวิธี trim ที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็สร้างวงกลมนะครับที่ปลาย หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็ Smart Dimension นะครับ ให้ขนาด วงกลมวงนี้คือ ยี่สิบ มิล ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ยี่สิบ Enter อ่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ exit sketch นะครับ exit sketch เสร็จแล้วเราก็ใช้วิธีการบิดบิดงานก็ได้ โดยกดที่ลูกกลิ้งนะครับของเมาส์นะครับ คลิกเข้าไปนะครับที่ลูกกลิ้งค้างไว้ แล้วก็ขยับเมาส์นะครับ ขยับเมาส์ นะครับ มันก็จะบิดมาให้เราเห็นมิติ ของรูปภาพของเรานะครับ ไม่ใช่เป็น สอง มิติ จะมีมิติขึ้นมาก็เป็น สาม มิติ นะครับ ซึ่งแต่ก็มันไม่ได้วางในตำแหน่งหรือตามหลักเกณฑ์นะครับ แต่มันก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ feature นะครับ แล้วก็เลือก extrude นะครับ เอาลูกศรออกด้าน นอกใช่ไหมครับ ก็เข้าด้านในนะครับ สิบมิลลิเมตรนะครับ เข้าด้านในก็เครื่องหมายถูกครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ตั้งวิวให้เป็น isometric นะครับ นี่ชิ้นงานออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้นะครับ เราก็จะมาเจาะรูตรงนี้กันนะครับ เราก็เลือกไปที่ผิวเลยนะครับ คลิกไปที่ผิว แล้วก็ไปที่ Sketch นะครับ Create Sketch นะครับ แล้วก็เปลี่ยนวิวให้เป็น normal to นะครับอ่าคลิกไปที่หน้าจอสีขาวหนึ่งครั้งนะครับ สีน้ำเงินก็จะหายไปที่ผิวงานนะครับ ก็ คลิกวงกลมนะฮะ วางที่จุด กลางนะครับ สร้างวงกลมขึ้นมา วงกลมวงนี้นะครับ diameter หกสิบ มิลนะครับ ก็ Smart Dimension นะครับ ให้ขนาด หกสิบ Enter นะครับ นี่เราก็จะได้เสร็จออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วงกลมที่ต้องการจะเจาะรูบนชิ้นงานของเรานะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ exit sketch นะครับ แล้วก็เปลี่ยน view นะครับ เปลี่ยน view ให้เป็น isometric นะครับอ่าก็จะออกมาเป็นรูปของ isometric ขยายขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ เสร็จแล้วเราจะทำการ sweep cut นะครับสเก็ตวงกลม diameter หกสิบ มิลนี้กันนะครับ ก็ไปที่ feature นะครับ เลือกไปที่ sweep cut อ่าพอ sweep cut นะครับ มันก็ถามหาเส้นที่จะต้องการวิ่งตัดอของสเก็ตวงกลมนี้นะครับ มันถูกปิดไปนะครับ เราจะใช้สเก็ตเดิมตอนที่เรา sweep ท่อตรงนี้กันนะครับ เราก็เลือกไปที่ part ตรงนี้นะครับ มันจะมีทุกครั้งนะครับ ก็คลิกสามเหลี่ยมดำๆตรงนี้นะครับ detail ต่างๆ ก็จะถูกแสดงออกมานะครับ เสร็จแล้วเห็นไหมครับ มันก็จะมี sweep หนึ่งนะครับ เราก็เลือกที่จุดสามเหลี่ยมดำๆเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ คลิก มันก็จะโผล่มาเห็นไหมฮะมีสเก็ตให้เราเห็นพอเอาเมาส์ไปชี้เห็นไหมฮะ มันก็จะมีเส้นสีส้มๆขึ้นมาอ่านะครับเอาเราเลือกเส้นนี้ใช่ไหมครับ เราก็คลิกเลือกเลยอ่านะครับ เราก็จะ sweep cut ตามเส้นตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เครื่องหมายถูกครับอ่านะครับ ท่อของเราก็จะถูกเจาะออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำอะไรต่อนะครับ มี fillet นะครับ มี fillet ตรงนี้นะครับนะครับ มี fillet อาร์ สาม นะครับ ก็เลือกไปที่ fillet นะครับ แล้วก็เปลี่ยน fillet parameter เป็น สาม กด enter นะครับ แล้วก็คลิกเลือกไปที่บ่าที่เราต้องการจะลบคมนะครับ fillet นะครับ คลิก อ่า แล้วก็เครื่องหมายถูกครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เหลืออีกหน่อยนึงก็คือทำ chamfer นะครับ ที่ปากของตัวท่อของเรานะครับ เราก็เลือก chamfer นะครับ คลิกเลือก chamfer นะครับ ในแบบบอกเป็น สี่คูณสี่สิบห้า ก็คือระยะ สี่ มิลนะครับ แล้วก็ สี่สิบห้า องศานะครับ นะครับ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนตัว D ตรงนี้ให้เป็น สี่ มิลลิเมตรกด enter นะครับ องศาก็ สี่สิบห้า เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คลิกที่ปากของรูเจาะท่อของเรานะครับ แล้วก็เครื่องหมายถูกนะครับชิ้นงานของเราก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับอลองลองใส่สีด้านในให้เห็นว่าท่อของเรานะได้เจาะนะครับ เราก็เลือกไปที่ตัวนะครับ edit นะครับ ตัวเพิ่มสีนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกสี เอาสีอะไรดีอ่ะเอาสีเหลืองแล้วกันนะครับเอาคลิกตรงนี้ด้วย เห็นไหมครับ แล้วก็เครื่องหมายถูกครับ แม้ข้างในเราจะเห็นชัดเจนว่า ท่อของเราได้ถูกเจาะนะครับ ชิ้นงานของเราก็จะออกมา เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่านะครับ ครับยังไงก็ ฝาก ติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Baby, let's go.